สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่องคาพีสเปเชียลนะครับวันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับตัวสี่ประตู จี ที นะครับ เห็นมีสอบถามเข้ามานะครับบอกว่าอยากเห็นตัว จี ที ที่เป็นสีส้มนะครับอยากเห็นรุ่นนี้นะครับว่าแต่งออกมาแล้วหรือว่าติดอุปกรณ์แล้วจะสวยขนาดไหนนะครับวันนี้ มีโอกาสดีครับ มีรถที่ลูกค้า กำลังจะออกพอดีนะครับกำลังจะ ส่งมอบพอดีนะครับก็เลยมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอเค ครับ อันนี้ติดในเรื่องของอุปกรณ์แล้วนะครับติดฟิล์ม ฟิล์มตัวนี้ก็ ติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเรามอง ออกไปใส่พวกแสงพวกอะไรก็จะเห็นแบบ ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับ ฟิล์มตัวนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดพวกเบ้ามือแล้วครับเบ้ามือเบ้ากันลายนะครับ ติดพวกคิ้วคิ้วกันสาดนะครับแสงค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ติดพวกคิ้วกันสาดแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็น ตัว roll bar นะครับ roll bar ด้านหลังนะครับแต่ roll bar ตัวนี้เราจะมีแค่สองสีนะครับเราไม่ได้มีสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ roll bar มีแค่สองสีคือสีดำกับสีเทานะครับจะเป็นสีเทานะครับคันนี้ติดสีเทาครับ ติด roll bar สีเทานะครับ อ่ะ โอเค ส่วนดูด้านหลัง นะครับ ฟิล์มก็จะดูทึบๆนิดนึงนะครับด้านหลัง นะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ ก็ติดอุปกรณ์นะครับถ้าเราดูจากทางฝั่งอ่าที่ แสงจากฝั่งที่แสงเข้าไปหาฝั่งที่มัน อ่ามืดๆก็จะก็จะดูทึบๆนิดนึงนะครับในเรื่องของฟิล์มนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ โอเค รุ่นนี้คือรุ่นตัว จี ที นะครับ ตัว จี ที อ่าเครื่องยนต์ก็ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ แรงม้าก็ อาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าครับ ตัวนี้นะครับในเรื่องของไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ อ่ะอันนี้พวกไฟ daylight นะครับ อ่ะ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหน้าตัวนี้จะมีกล้องให้นะครับหนึ่งตัวกล้องก็เขาจะอยู่ตรงนี้ฮะ ใต้ กรอบป้ายทะเบียนนะครับ อ่าเป็นกล้องนะครับ กล้องตัวนี้นะครับในตัว จี ที นี่จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับรอบคันสี่ตัวอยู่ตรงไหนมั่งนะครับหนึ่งก็คืออยู่ด้านหน้าตรงใต้กรอบป้ายทะเบียนนะครับสองอยู่ที่กระจกมองข้างครับ อ่า อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับคือตัวนี้นะครับ เห็นไหม ที่กระจกมองข้างนะครับฝั่งละตัวนะครับอ่าฝั่งนี้หนึ่งตัวแล้วก็อีกฝั่งนู้นหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังนะครับ ที่ด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้จะเป็นในตัวของ จี ที นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกระบะ liner นิดหนึ่ง กระบะ liner ของเขาจะเป็นจาก Mitsubishi Motor ของแท้เลยนะครับอ่าซึ่งกระบะ liner ตัวนี้เราจะมีสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือรูปแบบที่ไม่มีการใส่ roll bar นะครับแบบนี้ครับไม่มีการใส่ roll bar เขาก็จะติดกระบะ liner อีกแบบนึงให้นะครับ ส่วน กระบะ liner ที่ติด roll bar นะครับก็จะเป็นกระบะ liner ที่เขาจะตัดขอบตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้มันจะไม่ขึ้นมาด้านบนนะครับ อ่ามันจะมันจะเหลือขอบตรงนี้ไว้แล้วก็เขาต้องใส่ roll bar นะครับอ่า เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในครับ อ่ารุ่นนี้คือรุ่น จี ที รุ่น จี ที ถ้าเกิดเรานับจริงๆนะครับในเกียร์ธรรมดาของไทรทันสี่ประตูตัวใหม่เนี่ยครับจะมีทั้งหมดสี่รุ่น รุ่นแรกคือรุ่น glx นะครับรุ่นที่สองคือรุ่น gls นะครับรุ่นที่สามคือ อ่ารุ่น อ่า จี ที แล้วก็รุ่นที่สี่คือรุ่น จี ที Premium นะครับ นะครับ เขาก็จะมีหน้าจอนะครับจอแล้วก็มีกล้อง ขึ้นให้นะครับมีกล้องอ่า ขึ้นยังไงเดี๋ยวผมกดให้ดู เสียงแรงนิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอนะครับนี่เขาก็จะมีรูปรถสามมิติวิ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ หน้าจอครับจะเป็นกล้องกดกล้องให้ดู นี่ครับกล้องเป็นแบบนี้ฮะ ก็ปรับสีได้ตามตามตัวรถนะครับปรับได้เหมือนกันปกตินะครับ โอเค เบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัว จี ที เป็นเบาะหนังแต่ว่ายังไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับเป็นปรับแบบแมนนวลอยู่นะครับเบาะนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งนี้และฝั่งโน้นนะครับ โอเค แล้วก็ ที่เพดานของเขาจะไม่มีอ่าที่หลังคารถจะไม่มีอ่าตัวบอลโวทำทำความเย็นของแอร์นะครับ บอลโวตัวดูดดูดแอร์นะครับจะไม่มีนะครับ จะมีในตัว จี ที Premium นะครับโอเค แล้วก็ตัวเตือนกันชนด้านหน้าตรงจะไม่มีนะครับ อ่า โอเคครับนี่ก็มารีวิวให้ทุกท่านชมคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว จี ที นะครับก็เป็นกุญแจแบบ เค โอ เอส นะครับเป็นกุญแจแบบ เค โอ เอส นะครับ ก็มี รายละเอียดให้ทุกท่านได้ ชมกันแค่นี้นะครับก็เอาตัว จี ที มาให้ชมนะครับมีทุกท่านที่ถามเข้ามาเนาะก็เดี๋ยว ใครอยากเห็นตัวไหนนะครับก็ถามเข้ามาแต่ว่าผมบอกอีกนิดนึงว่าตัว สี่คูณสี่ ตัว โฟร์ วิน นะครับตัวเกียร์ธรรมดานั้นยังไม่มานะครับอยู่กับผมมีแต่แค่ตัวออโต้นะครับ ก็ถ้าเกิดมาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกท่านชมแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องคาเพสเปเชียลนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกด ไลค์ช่วยกดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ